ฉันไม่ควรคิดถึงเธอ แต่ความคิดถึงก็มีมากจนไม่กล้าห้ามใจ ไม่ต่างกันกับใจฉันภายในท่าทีที่ร้ายๆใจของฉันยิ้มให้เธอ ไม่คิดว่าคนนอกสายตาจะเข้ามาทำให้ใจวุ่นวายได้ขนาดนี้ อยากไล่เธอจากความคิดยังทำไม่สำเร็จสักที หรือว่าฉันต้องยอม ในเมื่อหัวใจเรารักกัน คงต้องรักกัน จริงๆแล้วเรามีกันเสมอ ในเมื่อเราต่างก็รักกัน เธอรักฉันฉันรักเธอ ก็เอาสองใจรวมกัน ไม่มีฉันไม่มีเธอ มีแค่เรา บางครั้งหัวใจฉันถามเธอ เวลาไม่เจอไม่รู้ว่าเธอคิดถึงฉันไหม ปากพูดไปว่าอย่างนี้ แต่ใจฉันคอยกอดเธอไว้ หรือฉันแพ้ใจเธอ ในเมื่อหัวใจเรารักกัน คงต้องรักกัน จริงๆแล้วเรามีกันเสมอ ในเมื่อเราต่างก็รักกัน เธอรักฉันฉันรักเธอ ก็เอาสองใจรวมกัน ไม่มีฉันไม่มีเธอ มีแค่เรา ในเมื่อหัวใจเรารักกัน คงต้องรักกัน จริงๆแล้วเรามีกันเสมอ ในเมื่อเราต่างก็รักกัน เธอรักฉันฉันรักเธอ ก็เอาสองใจรวมกัน ไม่มีฉันไม่มีเธอ มีแค่เรา แค่เอาสองใจรวมกัน แปลคำว่ารักให้เป็นคำว่าเรา